ชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่พอใจในสิ่งที่ตนมีชีวิตที่ไม่ต้องไปแข่งกับใครชีวิตที่ทำทุกอย่างด้วยความสบายใจและชีวิตที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนส่วนใครจะคิดยังไงก็ช่างเขา